หนึ่ง สอง สาม เยอะนะครับ วันนี้มาเยอะ จอดออกครับ หนึ่ง สอง สาม บรรลัยแน่นอน โอ้โห หัวกลุ่มแน่นอนนะ ตอนมาไม่ต้องกดนะ ตอนมาไม่ต้องกดนะ ตอนมาเบาๆหน่อยนะ ตอนมา ถ้าไม่ต้องกดมานะ เบามา กอรอบมา อันตรายนะ ไม่ต้องกดแรงตอนมา หัวกลุ่มนะ สีเขียวนะ หนึ่ง สอง สาม <laughs> กูว่าแล้ว เฮ้ย โดนสกายไลน์หมดเลยทุกคันอะ สกายไลน์แรง ดูคันนี้นะครับ